งานชกในพิกัดน้ำหนัก
มาซัดกันแหลกกันต่อครับกับเด็ดมวยเดือดครับ
76 กิโลกรัมระหว่างประเทศอิหร่านและประเทศไทยครับ
คู่นี้ ชกกันในพิกัด 76 กิโลกรัม
และในคู่นี้นะฮะทางถุงขยะฮีโร่ครับทนเหนียวคุ้มเก็บเรียบทุกงานขยะครับพร้อมที่จะมอบเงินรางวัลให้นักมวยคนละ 5,000 บาทนะครับรวมแล้วเป็น 10,000 บาทนะฮะถ้าเกิดมีนักมวยใครก็ได้ครับแตกในคู่นี้ครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราเข้าสู่คู่มวยกันเลยครับขอเชิญพบกับนักมวยท่านแรกจากมุมน้ำเงินครับ Our first fighter from the blue corner, 29 years of age, 183 centimeters tall, with a record of 28 fights, 18 wins, representing Iran. Please put your hands together for Mohsen Kordaliwan.
นักมวยสายโหดจากอิหร่านครับโมเซนคอดาลิวาน
นักมวยนะฮะร่างใหญ่จากประเทศอิหร่านครับนี่คือโมเซน คอจาริวาน
29 ปีครับสูง 183 เซนติเมตรในทีมของ K1 มวยไทยยิม
ในพิกัดน้ำหนัก 76 กิโลกรัมครับห้ามกระพริบตาครับห้ามไปไหนเลยครับสามารถน็อกกันได้ทุกเวลาเลยทุกวินาทีเลยครับเรามาเจอกับนักมวยมุมแดงครับจากนครศรีธรรมราชประเทศไทยครับอายุ 29 ปีสูง 180 เซนติเมตรชกมาแล้วถึง 85 ไฟต์ครับชนะ 60 และเสมอ 2 ไฟต์ขอเสียงปรบมือต้อนรับพิทักษ์ชัย ส.กิติชัย from Thailand 29 years of age from นครศรีธรรมราช in southern Thailand.
อ่ะเด็กใต้ครับนครศรีธรรมราชครับ
This is พิทักษ์ชัยส.กิติชัย
พิทักษ์ชัย ส.กิตติชัยครับ180 เซนติเมตร29 ปีครับ
นักมวยจากประเทศไทยครับนี่คือพิทักษ์ชัย และกรรมการของคู่นี้ครับขอเชิญคุณพงศักดิ์แป้นละมอม
พี่ตูครับพงศักดิ์แป้นละม่อมครับทำหน้าที่ แม่ตัวใหญ่ๆน้ำหนักเยอะๆครับ76 กิโลกรัมชั่งล่วงหน้า1วันนะครับ180กับ183 29เท่ากัน โอ้โหเวทีสะเทือนแล้วครับแบบนี้ครับ เอาครับดูครับ มีร่วงหรือเปล่า
ยักษ์ใหญ่จากอิหร่านนะครับโมเซนโอ้ฮุกซ้ายไปแล้วครับ อย่าไปโดนก่อนนะครับ พิทักษ์ชัย ซื้อเสื้อซื้อผ้าลองเสื้อลองผ้าได้ครับแต่ว่าอย่าลองกำปั้นก่อนครับ
เอาครับขอให้แม่นๆครับทั้งคู่ มวยใหญ่น้ำหนัก เยอะๆออกไปแต่ละทีนี่แม่ดูลีลาครับดูลีลาครับ
โอ้ย แหมมีจุดขายแล้วครับโมเซน
เอาครับ พิทักษ์ชัยบอกใจเย็นๆครับ ผมเครื่องค่อยๆร้อนครับ ให้ดูที่อาวุธครับอย่าไปดูที่มัดกล้ามครับ หมัดเท้าเข่าศอกศิลปะมวยไทยลูกแก้ลูกกันครับ
มี back kick ตามเลยครับโมเซนคอร์ดาลิวาน กล้าใช้เลยครับ สับขาล่างไปแล้วครับพิทักษ์ชัย76 กิโลกรัมนะครับคู่นี้
ร่างกายดีอาวุธได้ จิตใจต้องแข็งแกร่งครับแม่โดนขวาไปปลายหมัด
ใครพลาดใครร่วงเลยครับคู่นี้ ยังเต้นหาช่องเจาะนะครับโมเซน โอ้โห
โอ้ย เอาละครับ
บริเวณโหนกแก้มครับโดนเข้าไป
สัญญาณเตือนเหมือนกันนะครับทางด้านของพิทักษ์ชัย
ดึงหลบได้ครับแข้งซ้าย ถีบสวยครับทำลายจังหวะก่อนที่โมเซนจะต่อย แม่กาดต้องสูงเลยนะครับพิทักษ์ชัยครับ หมัดซ้ายของโมเซนนี้พร้อมจะออกตลอดเวลา
พยายามจะสับล่างครับพิทักษ์ชัย กระโดดฮุกซ้ายนะครับ โมเซน พยายามจิ้ม 1-2 เข้าไป
ตามติดเลยครับพอได้จังหวะ อย่างนิ่งๆนะครับรับอาวุธของโมเซนไปก่อนครับ 1-2 มาอีกแล้ว เหวี่ยงหมัดกลับหลังครับเริ่มจะกล้าออกอาวุธแล้วครับโมเซน
ลูกศิษย์ของพี่พิเชษจากสุไหงโกลกนะครับผู้สื่อข่าวนู่นครับมวยสยามครับ เสื้อสีขาวชมพูนู่นแหละครับหลังมุมแดง ครับพยายามจะเจาะล่างครับเจาะล่างไปเรื่อยๆครับ
ผ่านยกแรกครับ โอ้โหคู่นี้ต้องบอกว่ามีเวทีสะเทือนเลยครับ ออกอาวุธกันแต่ละครั้ง ดูจากยกแรกครับ แข่งแรกหมัดเลยนะครับ ดึงหลบครับแล้วมี back kick ต่อ
ดูครับดึงจังหวะ หลอกครับเฉียวหน้าครับนี่ครับหมุนเจอแข้งซ้ายหน้าเหมือนกัน อาวุธแรงทั้งคู่นะครับมีลูกผสมต้องระวังนะครับ ทางด้านของพิทักษ์ชัย ส.กิติชัย
ยก2ครับไปกันต่อครับซัดกันแหลกกับเด็ดมวยเดือด ตัดล่างก่อนแล้วครับพิทักษ์ชัยโอ้แต่ว่าแข้งขวานี่ขึ้นสูงจริงๆครับโมเซน บวกกันแล้วครับ โอ้โหเอาร่วงครับโอ้เจอหมัดซ้ายครับ
โอ้ไหวหรือเปล่าครับแม่ลูกพี่พยายามจะดันเอาลุกไหวไม่ไหวครับ มันไวมากเลยครับ
โอ้กองอยู่หน้าบ้านครับอันตรายครับ
โอ้แล้วเวลาเหลือเฟือเลยครับโอ
โอ้้ยซ้ายครับ
เรียบร้อยครับจบเลยครับแบบนี้ ยาวเลยครับยาวเหยียดเกียรติบรรจงครับแม่ ไปเลยครับนี่ครับ
โอ้โห ฉกฉวยช่วงโอกาสฉกฉวยเวลาเร็วจริงๆครับโมเซน โอ้ยังนอนอยู่เลยครับพิทักษ์ชัยครับกระโดนจังๆไปเลยครับทั้งสองหมัด รู้สึกตัวแล้วครับแต่ว่าต้องนอนก่อนแป๊บหนึ่ง วิ่งวิ่งเลยครับลูกนี้
ดูดีๆครับโดนอะไรเข้าไปครับต่างคนโอ้โหตบซ้ายครับ
นี่เป็นลูก Knockout นะครับ นี่ครับโดนหมัดซ้ายนะครับพิทักษ์ชัยหลังจากโดนนับไปก่อนแล้ว พยายามจะบวกคืนเลยครับแต่ว่ากำปั้นนี่ตัวเองไม่ถึงครับ เตะขวานี่ติดการ์ดครับแล้วก็โดนซ้าย เชือดคอโชว์เลยครับ
ไม่มีนักมวยคนใดแตกนะฮะ เพราะฉะนั้นถุงขยะฮีโร่นะครับ ไม่มีแจกเงินรางวัลโบนัสครับ แต่ที่แน่นอนครับ Our winner by way of knockout in round number 2, the blue corner.
และเป็นนักชกอิหร่านครับโมเซนคอดาลิวาน ต่อยเอาชนะน็อกพิทักษ์ชัย ส.กิตติชัยไปได้ในยกที่2